หน้าเวทีอย่าแผ่วหน้าเวทีอย่าแผ่ว ตีละเสียงดังตึมตึมแอวก็คึกอยากเล่นอาการเป็นจังอยากเองนะเต้นแนวเพลง แล้วเรา บอกเข้าใจคือกันละจักว่าแอวคอยเป็นยัง หรือว่าเป็นน้ำเต้นจังย้อนควายตามตะปีก่อน แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลันเสียงดัง ดังปัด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  แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลันเสียงดัง ดังปัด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  อยากสิไป หาหมอมีบ่นอยาแก้เส้นเดา เพื่ออาการจะทุเลาเพื่อมาละเจ้า เราตามเสียง เพลง แหมสมาชิกเข้าหน้าเวทีไม่ เชิญ เชิญเอ้ยอ่ะไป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  เฮ้ย เชิญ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  ขอเสียงหน่อยค่ะ สีละเสียงดังตึมตึมแอวก็คึกอยากเล่นอาการเป็นจังอยากเล่นถ้าเต้นแนวเพลง แล้วเรา บอกเราใจคือกันจักว่าแอวคอยเป็นยามหรือว่าเป็นน้ำเป็นจังย้อนห้อยตามตะปีกอน แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดที่แอวมันลันเสียงดัง ดังปัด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  แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลันเสียงดัง ดังปัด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  แต่อยากที่ไปหาหมอมีบ่นอยากแก้เส้นเดา เพื่ออาการและที่เราก็มาละเจ้า เดาตามเสียง เพลง ได้ยินเสียงเพลงจังหวะดนใจ ต้องเดาใจ จนแอวลันปัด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  ขอบคุณค่ะขอบคุณกับรางวัลน้ำใจและก็กองเชียร์หน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห โอ้โห
โอ้ หางเสียงยาวขนาดนี้อย่าเพิ่งอีโมเอสหนูนะ
เชิญครับเดี๋ยว ลงพักผ่อนด้านล่างเลยครับลงพักผ่อนด้านล่างเดี๋ยวให้เวลาแดนเซอร์
เราเก็บอยู่ข้างล่าง
ดูยาดมยาดมยาหม่องให้แดนเซอร์เราด้วยนะครับเดี๋ยวจะเป็นลมเป็นแรงเนาะ
มีทุกวัยเลยนะคะท่านรองค่ะ
ครับผมต่อไปนะครับอันนี้เป็นหมู่ที่6แล้วนะครับหมู่ที่3นะครับที่จะเข้ารอบก็คือหมู่ที่10นะครับขอเรียนเชิญนะครับหมู่ที่10คุณอารีรัตน์ท้าประสิทธิ์นะครับ อย่าบอกนะว่ามาในเพลงแอลลั่นปัดอีกเนี่ยแอลลั่นปัดจริงๆด้วยโอ้โห3เพลงแล้ว3หมู่แล้วครับแอลลั่นปัดดูซิว่าหมู่ไหนจะแอลลั่น ดีกว่ากันนะ
หนูว่าอย่างนี้ค่ะท่านรองไปแอบดูกันซ้อมหรือเปล่า
เข้ารอบที่2นะครับเพื่อจะได้ชิงรางวัลชนะเลิศนะครับก็มาในผลงานเพลงแอลลั่นปัดเหมือนกัน พร้อมแล้วเริ่มเลยครับ
ขอเสียงหน้าเวทีหน่อยแล้ว
ได้ยินเสียงดังตึมตึมแอวก็คืออยากบรรเลง อาการเป็นจังอยากเองเส้นแอวเก่ง แล้วเรา บ่เข้าใจคือกันจักว่าแอวคอยเป็นหยัง หรือว่าเป็นน้ำเส้นจังย้อนคอยตำแต่ปีก่อนมาแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเส้นแอวมันลั่น เสียงดังเอาดังปัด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  แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเส้นแอวมันลั่น เสียงดัง เอาดังปัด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  ก็ว่าสิไป หาหม มีบ่นอยาแก้เส้นเดา เพื่ออาการจะทุเราเพื่อมันเศร้า เดาตามเสียง เพลง
เอวหน้าเวทีเป็นไงเอวหน้าเวที
ได้ยินเสียงดังตึมตึมแอวก็คึกอยากบรรเลง อาการเป็นจังอยากเก่งเส้นแอวเข่ง แล้วเรา บอกเข้าใจคือกันจักว่าแอวคอยเป็นหยัง หรือว่าเป็นน้ำเส้นจังย้อนควายตำแต่ปีก่อน แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น เสียงดังเอาดังปัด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  แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น เสียงดังเอาดังปัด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  อยากไป หาหมอ มีบ่นอยาแก้เส้นเดา เพื่ออาการจะทุเราเพื่อมันเศร้า เดาตามเสียง เพลง ได้ยินเสียงเพลงจังว่าโดนใจ ต้องเดาใจ เป็นแอวลั่นปัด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 
ขอเสียงหน้าเวทีหน่อย
สู้เขาไหมครับหมู่7สู้ไหมสู้ไหมเอา ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับหมู่ที่10นะครับข้างล่างเลยครับเดี๋ยวต่อไปนะครับขอเชิญหมู่ที่11
หมู่ที่ 11นะคะหมู่ที่11เตรียมตัวเลยค่ะส้มตำ
โอ้ ส้มตำนี่ก็ลีลาเด็ดจนกรรมการบอกว่าไม่รู้จะตัดสินใครเลย นะครับ
อร่อยทุกๆหมู่เลย
ความพร้อมเพรียงมาแล้วมาในผลงานเพลงอะไรเอ่ยเนี่ย
เงินนะมีไหมค่ะท่านรองค่ะ
เงินมีไหมเนาะนักร้องอยู่นั่นจ้ะ
ขอเสียงหมู่11หน่อยแล้ว
นักร้องถามว่าท่านสบตอยู่ไหนเอ่ยรอรางวัลอยู่ครับ
เงินนะมี
เชิญครับต่อไปนี้จะชมการแสดง รอบชิงชนะเลิศครับ
มานะคะด้านหน้าเวทีเลยค่ะ เรารักกันชอบกันด้วยใจ ของอะไรก็ไม่ต้องเอามาฝากฉันรักตัวไม่ได้รักของฝากหิ้วให้ลำบากมาฝากทำไม แต่ตอนนี้ ฉันเดือดร้อนหาเงินผ่อนแทบไม่ไหว ฉันเดือดร้อนอีกตั้งนานค่าเช่าบ้านก็ยังติดไว้ ฉันรักเธอไม่ได้หวังกอบโกยโอ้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 ยแต่เงินน่ะมีไหม มีไหมจ๊ะมีไหมจ๊ะ เงินน่ะมีไหม ฉันรักตัวชอบตัวแน่แท้ ถึงจะแก่ฉันก็ไม่แคร์ใครดอกฉันรักจริงไม่ได้หวังปอกหลอกถ้อยคำที่บอกเชื่อได้เชื่อได้ แต่เย็นนี้ สิท่าแท้ ไม่มีส่งแน่เชื่อไหม ไม่อยากไป รบกวนมันจะชวนให้คุณข้องใจ อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ แต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ แต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม ด้านหน้าเลยนะคะเงินมีไหมนะ มีไหมจ๊ะมีไหมจ๊ะ เรารักกันชอบกันด้วยใจ ของอะไรก็ไม่ต้องเอามาฝากฉันรักตัวไม่ได้รักของฝากเที่ยวให้ลำบากมาฝากทำไม แต่ตอนนี้ฉันเดือดร้อนหาเงินผ่อนแทบไม่ไหว ฉันเดือดร้อนอีกตั้งนานค่าเช่าบ้านก็ยังติดไว้ ฉันรักเธอไม่ได้หวังกอบโกยโอ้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 ยแต่เงินมีไหม มีไหม เงินน่ะมีไหม ฉันรักตัวชอบตัวแน่แท้ ถึงจะแก่ฉันก็ไม่แคร์ใครดอก ฉันรักจริงไม่ได้หวังปอกหลอกถ้อยคำที่บอกเชื่อได้เชื่อได้ แต่อย่างนี้ สิท่าแท้ ไม่มีส่งแน่เชื่อไหม ไม่อยากไป รบกวนมัน จะชวนให้คุณข้องใจ อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ แต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ แต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม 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 โอ้ ขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะ
เป็นการแสดงรอบชิงชนะเลิศนะครับโดยมีทั้งหมด 4 หมู่นะครับหมู่ที่ 5 หมู่ที่ 6 หมู่ที่ 10 และหมู่ที่ 11 นะครับก็โชว์ไปที่เรียบร้อย
แน่นอนค่ะท่านรองค่ะสี่หมู่ที่โชว์ไปเมื่อกี้นะคะได้รางวัลทุกหมู่นะคะ
ใช่ยังไงก็ติดอันดับ 4 อยู่แล้วนะครับเนาะ
แล้วก็ทุกหมู่นะคะตั้งแต่หมู่1ถึงหมู่13ก็จะมาลุ้นรางวัลขวัญใจชาวช่องสาริกาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ใช่นะครับก็มีสิทธิ์ได้รางวัลขวัญใจด้วยนะครับสำหรับหมู่ที่มีคนเต้นเยอะนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับก่อนที่เราจะทำพิธีเปิดนะครับก็จะมีนักร้องรับเชิญนะครับคือ
ท่านนายแพทย์วรวรรณแก้ววิเศษนะคะนายแพทย์ชำนาญการหัวหน้างานศัลยกรรมตกแต่งผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชนะคะ
การนะครับตัดสินนางนพมาศนะครับวันนี้ก่อนที่เราจะเข้าสู่พิธีการเปิดนะครับก็จะมาชมน้ำเสียงนะครับของท่านนายแพทย์นะครับวันนี้ก็จะมาร้องเพื่อให้โชว์เพื่อให้พี่น้องชาวตำบลช่องสาริกานะครับแล้วก็พี่น้องใกล้เคียงนะครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมประเพณีลอยกระทงในวันนี้นะครับได้ชมก่อนที่จะทำพิธีเปิดกันนะครับนางฟ้าจำแรงครับเดี๋ยว นะครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะ
สวม ได้เจอครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งตรึงใจ แสนดีได้ชมสมัครพิรมรักใคร ถูกใจให้ร้อน น้ำคำลือเรื่องไปทั่วทั้งเมืองงามมาสว่างวิไล งามตาดังเทพธิดาองค์หนึ่ง มาเห็นเต็มตาพลอยผ้า รำดู ติดตรึงชวนให้คะนึงอาจริง เห็นเพียงนิดเดียวให้ทราบเสียววิญญาได้ชมโฉมหน้าดังหยาดฟ้า มาดิน โสภาท่าทางดูช่างสำอางงามสิ้น คำที่ยินยังน้อยไป หรือว่าชาติก่อนยังได้รับพรของใครคงสร้างผลบุญยิ่งใหญ่จึงได้วิไล งามตา นางฟ้า องค์ใด แปลงกายลงมา จึงงามดังเทพธิดา ลาวัน เห็นเพียงนิดเดียวให้ทราบเสียววิญญา ได้ชมโฉมหน้าดังหยาดฟ้า มาดินโสภาท่าทางดูช่างสำอางงามสิ้น คำที่ยินยังน้อยไป หรือว่าชาติก่อนนางได้รับพรของใครคงสร้างผลบุญยิ่งใหญ่จึงได้วิไล งามตา นางฟ้า องค์ใด แปลงกายลงมา จึงงามดังเทพธิดา ลาวัน ขอบคุณครับ
นะครับให้กับท่านนายแพทย์วรวรรณแก้ววิเชียรนะครับนายแพทย์ชำนาญการหัวหน้างานศัลยกรรมตกแต่งนะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชนะครับครับต่อไปก่อนที่เราทำพิธีเปิดนะครับ
แล้วค่ะผลรางวัลออกอยู่ในมือพิธีกรเรียบร้อยแล้วนะคะ คิดว่าหมู่ไหนได้คะ หมู่ไหนเอ่ย หมู่ไหนนะ หมู่ไหนเสียงดังหมู่นั้นแหละได้ เอาล่ะหมู่ไหนได้จ๊ะ หมู่ไหนนะ
เดี๋ยวเราประกาศ รางวัลชมเชยหมู่ที่1นะครับได้แก่
หมู่ไหนจ๊ะ เงียบกริบ ชมเชยนะชมเชย
ชมเชยก่อน2รางวัลครับ หมู่ที่4ครับได้รางวัลชมเชยนะครับกระทงนะครับประเภทสวยงาม และหมู่ที่5ครับ หมู่ที่4และหมู่ที่5นะครับได้รางวัลชมเชย นะครับ
ไหนหมู่สี่อยู่ไหน เอากลับบ้านไปหรือยังเนี่ย หมู่สี่เอาไหมรางวัลน่ะ ทำไมเงียบจังเลยล่ะรอง
เงียบจังเลย เดี๋ยวเราประกาศรางวัลที่3เลยครับรางวัลรองชนะเลิศระดับ2นะครับรางวัลประกวดกระทงนะครับ ได้แก่
หมู่ที่
หมู่ที่3ครับ
3อยู่ไหนคะ
เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวเดี๋ยวขึ้นรับรางวัลนะครับเดี๋ยวเตรียมตัวนะครับ
เงียบอีกแล้วค่ะรอง
และรางวัลที่2นะครับเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1ในการประกวดกระทงนะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ1ได้แก่
หมู่ที่
หมู่
ไหน
ที่8ครับหมู่ที่ 8และรางวัลชนะเลิศนะครับกระทงนะครับประเภทสวยงามนะครับปีนี้
หมู่ที่ 8ค่ะ
ได้แก่ หมู่ที่
หมู่ไหนจ๊ะ
หมู่อะไรเอ่ย
อ๋อ ลุ้นจะเอาแต่ชนะเลิศอย่างเดียว
หมู่ที่9ครับหมู่ที่ 9 ครับ
หมู่ที่ 9 ค่ะ
นะครับขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้ใหญ่สมบัติท้าวสาบุตรอยู่ไหนเอ่ย
สวยชื่นชมผลงานตรงสันฝายได้เลยนะคะ
นะครับถ่ายรูปนะครับหมู่ที่9นะครับปีนี้ก็ได้คว้ารางวัล กระทงนะครับ
เรามีถ้วยรางวัลด้วยนะคะกระทง
ถ้วยรางวัลครับ เดี๋ยวให้ท่านสสมอบถ้วยรางวัลด้วยนะครับ ผู้รับ เชิญครับต่อไปลำดับรองชนะเลิศนะครับหมู่ที่8ครับขอเรียนเชิญครับด้านบนเวทีครับขอเรียนเชิญรับถ้วยรางวัลพร้อมด้วยใบประกาศเกียรติคุณพร้อมด้วยรางวัลนะครับด้านบนนะครับท่าน อบต.วิเชียรมุ่งหมายครับเชิญเลยครับ
เชิญด้านบนเลยนะคะ
ก็เป็นรางวัลที่ภาคภูมิใจนะครับหมู่ที่8เชิญครับและรางวัลที่3นะครับเป็นของหมู่ที่3ครับขอ ครับและขอเชิญครับตัวแทนหมู่ที่5และหมู่ที่4ครับรับรางวัลชมเชยนะครับด้านบนเวทีนะครับ หมู่ที่4ก่อนครับ เดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันก่อน ก็แต่ละค่อนข้างที่สวยงามเบียดคะแนนนี่คณะกรรมการเราก็เบียดกันนิดเดียว
เบียด 0.5
รสนิยมเลย
ใช่แล้วค่ะ
นะครับโอ้โหคะแนนสูสีเพราะว่าแต่ละหมู่นี่มีความคิดสร้างสรรค์นะครับที่จะโชว์ผลงานนะครับว่าแต่ละหมู่เรามีความสามารถนะครับเพราะว่า1ปีก็มี1ครั้งหนึ่งนะครับที่มาแสดงถึงความสามารถแต่จันนะครับเป็นผู้มอบรับมอบนะครับ รางวัลชมเชยกระทงในวันนี้นะครับ เชิญครับเดี๋ยว
ประเภทสวยงามในวันนี้ด้วยค่ะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะ เรานะคะ ทุกท่านจะได้ชมการจุดพลุ
การใหญ่สำนักงานการผลิตแปรรูปสัตว์ปีกนะครับและอาหารปรุงสุกเครือเบทาโกประจำอำเภอท่าหลวงนะครับแล้วก็ท่านนายกพันลบภัทรบดีนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลช่องสายกาพร้อมด้วย คณะผู้บริหารท่านสมาชิกครับขอเชิญด้านบนเวทีครับ ครับขอเชิญด้านบนเวทีเลยครับขอเชิญคุณบรรจบสลึงคารินด้วยครับ
สำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมของเรานะคะมีทั้งหมด 3 กิจกรรมนะคะ กิจกรรมที่ 1 เป็นกิจกรรมการประกวดแข่งขันกระทงนะคะ กิจกรรมที่ 2 เป็นการแข่งขันร้องเพลงชิงแชมป์ช่องสาลิกาค่ะ กิจกรรมวันนี้นะคะ เราก็ได้เตรียมพลุมาเปิดงานให้ยิ่งใหญ่อลังการสมกับเป็นตำบลช่องสาลิกาของเรานะคะ
นะครับเพราะฝายหนองโพแห่งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คแห่งใหม่